อักษรนำ วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยไทยนำเสนอความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยเรื่องอักษรนำนะคะ อักษรนำค่ะ คือพยัญชนะนะคะ ที่มี2ตัวเรียงกัน โดยที่ตัวหน้าค่ะ จะมีอิทธิพลในการนำเสียงของวรรณยุกต์มากกว่าตัวหลัง และผสมสระเสียงเดียวกันค่ะ อักษรนำนะคะ แบ่งได้เป็นข้อๆค่ะ ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ออ่างนำยอยักษ์ หรือที่เราเรียกกันว่า อนำยอค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกัน 4 คำด้วยกันนะคะ คือคำว่า อย่า อยู่ อย่าง และคำว่าอยากค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ อักษรนำที่เป็นหอหีบ นำ ต่ำเดี่ยว ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ มีด้วยกันก็คือ งองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวอย่างให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าใจกันมากขึ้น ดังรูปภาพดังต่อไปนี้นะคะ ในตารางนะคะ จะแบ่งเป็นช่องแรกคือ ช่องที่เป็นหอหีบนำ หอหีบนำตัวอักษรตัวแรกนะคะ หอหีบนำงองู ตัวอย่างคำค่ะ เช่นคำว่า เหงา หอหีบนำยอหญิงค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ใหญ่ หอหีบนำนอหนูค่ะ ตัวอย่างคำว่า หน้า หอหีบนำมอม้าค่ะ ตัวอย่างคำว่า หมี หอหีบนำยอยักษ์นะคะ ตัวอย่างค่ะคำว่า หยิบ หอหีบนำรอเรือค่ะ ตัวอย่างคำว่า หรูหรา หอหีบนำลอลิงค่ะคำว่า หลากหลาย และหอหีบนำวอแหวนค่ะ ตัวอย่างค่ะ คือคำว่า หวือหวา และข้อที่ 3 นะคะ อักษรสูง อักษรกลาง นำ ต่ำเดี่ยวค่ะ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็เหมือนข้อที่ 2 เมื่อกี้เลยค่ะ งองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนค่ะ เราจะยกตัวอย่างกันก่อนนะคะ เริ่มต้นกันด้วยอักษรสูงนำนะคะ เช่นคำดังต่อไปนี้ค่ะ ขนุน ขนาด ฉลาด ถนน ผลิต ฝรั่ง สงบ ต่อกันด้วยอักษรกลางนำนะคะ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ เช่น กนก จมูก จรวด ตลาด อร่อย ปรอท และคำว่า ปลัดค่ะ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ อักษรนำค่ะ คืออักษรที่เป็นพยัญชนะ2ตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกันค่ะ ก็จะมีข้อที่1ก็คือ อนำยอ ข้อที่2คือ หอนำต่ำเดียว และ3อักษรสูง อักษรกลางค่ะ นำต่ำเดียว อักษรต่ำเดียวนะคะ ให้ทุกๆคนท่องง่ายๆเลยค่ะ งองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนค่ะ หรือที่เราเคยท่องในห้องเรียนกันนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวก็จะมีวิธีการท่องง่ายๆก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้ทุกๆคนเข้าใจความหมายของอักษรนำกันมากขึ้นนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆ เกี่ยวกับภาษาไทยแบบนี้นะคะ ช่องคำไทยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆ นำความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนอีกครั้งค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ